วิธีการนะครับดูแลลูกวัวคร่าวๆแล้วกันนะครับ การดูแล สายสะดือลูกวัวยังไงให้มันแห้งเร็วนะครับ ได้ก็เป็น อาจจะต้องเป็น ไหมที่ไว้เย็บแผลนะครับเป็นซิลนะครับ เป็นซิล สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ผมพบกันกับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับ วันนี้ ยามเช้าวันที่เจ็ดนะครับ ทุกท่าน นี่นะครับ มาดูน้องลิซ่านะครับ ลูกวัวลูกของ อ่า บี แอล Roger หกทับหนึ่งสองสองนะครับ วันนี้ ผ่านนะครับครบรอบหนึ่งวันนะครับ คลอดเมื่อคืนตีสองตอนนี้ก็หนึ่งวันเต็มนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูนะครับ ลักษณะ ที่ เราจะดูแลนะครับ ลูกวัวหลังคลอดยังไงนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของสะดือนะครับ เรื่องของสะดือ ผมจะมาแชร์เทคนิคในการที่จะทำให้ สายสะดือนั้นมันแห้งนะครับ แห้งเร็วมากนี่นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ แค่ วันเดียวเองนะครับ สายสะดือแห้งสนิทเลยนะครับ แห้งสนิท อันนี้ก็คือ วิธีการนะครับที่ เราดูแลยังไงให้สายสะดือมันแห้งเร็วแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ซึ่ง เหมือนที่บอกนะครับ หลังจากที่ลูกวัวคลอดออกมานะครับ สายสะดือนะครับ มันก็จะหลุด จากรกแม่ อ่ารกแม่มา ทีนี้มันก็จะ สายสะดือที่ติดมากับลูกมันก็จะเหลือ บางส่วนนะครับ ประมาณ อาจจะยาวสักยี่สิบเซนสามสิบเซนแล้วแต่นะครับ อพอมันยาวมาอย่างนี้ปุ๊บ เดี๋ยวเลือดมันก็จะหยุดไหลนะครับ กลไกการทำงานของร่างกายลูกวัวเขาก็จะเริ่ม หยุดนะครับ หยุด ระบบในส่วนของการถ่ายเทเลือดจากสะดือนะครับ มันก็จะมีเลือดหยดออกมาบางส่วนนะครับ จากสายสะดือ ดังนั้น วิธีการก็คือเรา หลังคลอดมาก็ให้ เลือดที่มัน ออกมาจากรกนะครับ ในส่วนของลูกเดี๋ยวมันจะค่อยๆ ซึมออกมานะครับ ซึมออกมาบางทีมันก็จะโป่งๆตรงปลายนะครับ มันก็ไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นกลไก กลไกของลูกวัวอยู่แล้ว เดี๋ยวมันโป่งเสร็จ เราค่อยมามัดนะครับ มัดเชือกนะครับ เราอย่าคลอดแล้วเรามัดเลยนะครับ คลอดออกมาแล้วเราก็รีบตัดรีบมัด ถ้าแบบนั้นเลือดมันจะ เลือดมันมันยังไหลออกไม่หมดนะครับ ที่มันค้างอยู่นะครับ ตรง สายสายสะดือนะครับของลูกนะครับ มันยังซึมออกมาไม่หมด ถ้าเรามัดปุ๊บมันก็จะ เหมือนไปเป็นถุงไปรองรับเลือดที่ลงมาแล้วมันก็ เป็นกระเปาะนะครับ เป็นกระเปาะตุง เราก็ต้องมาตัดอีกรอบเสียเวลานะครับ ดังนั้น สักสองชั่วโมงให้มันกินนม ให้เลือดมันซึมออกมานะครับ จนหมดแล้วนะครับ จนหมดแล้วเราค่อยมัดนะครับ มัดสักสองนิ้วนะครับเหมือนผมเนี่ยเป็นระยะประมาณนี้นะครับ สองนิ้วแล้วเราก็เอาด้ายมัดนะครับมัดเสร็จเราก็ เอากรรไกรที่สะอาดนะครับทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์หรือโปรวิดีน เช็ดแล้วก็ตัดนะครับตัดห่างจาก ฐานตรงสะดือมานะครับ ประมาณสองนิ้วนะครับสองนิ้ว แล้วก็ผูกให้แน่นนะครับผูกให้แน่น จากนั้นก็ทาโปรวิดีนนะครับโปรวิดีนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเช้านี้มาก็แห้งสนิทเลย เช้าก็แห้งสนิทนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการอักเสบนะครับการ เลียดึงอะไรของแม่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นขี้ สีเหลืองนะครับเป็น ขี้วัวที่เกิดจากนมเหลืองนะครับนมเหลืองซึ่งเป็นนมที่มีสารอาหารเยอะมาก วัวตัวไหน ได้นมเหลืองเยอะนะครับก็จะดีสุขภาพแข็งแรง เราก็จะ มีภูมิต้านทานโรคดีนะครับท่านผู้ชม เราก็มานำเสนอนะครับเทคนิค วิธีการนะครับดูแลลูกวัวคร่าวๆแล้วกันนะครับการดูแล สายสะดือลูกวัวยังไงให้มันแห้งเร็วนะครับ ได้ก็เป็น อาจจะต้องเป็น ไหมที่ไว้เย็บแผลนะครับเป็นซิลนะครับ ไหมเย็บแผลนะครับในการที่เราจะผูกสายสะดือนะครับท่านผู้ชม เพื่อมันจะได้อยู่แน่นนะครับ อยู่แน่นแล้วก็เดี๋ยวมันก็หลุดออกเองนะครับเหมือน เรา เราผูกสายสะดือพวกหมูพวกอะไรเงี้ยลูกหมูเราก็ เราก็ทำประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการวิธีการนะครับท่านผู้ชมก็ แนะนำกันแล้วกันนะครับเทคนิคง่ายๆวันนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับ หลังจากนี้เราก็ต้องดูแลนะครับแม่วัวอาหารหญ้า อาหารข้นหญ้าฟางให้เต็มเลยนะครับเกลือแร่ เพื่อ บำรุงเขาหลังคลอดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวแม่วัวทรุดได้นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันอีกทีนะครับวันนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันสำหรับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ